มาดูนะฮะเครื่องอัดฉีดน้ำ เนี่ย ลักษณะเนี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย อ่าเรามาดูตอนนี้ปิดไฟกันนะ เรามาดูว่า มันคืออะไร แล้วเราปัดถอดปลายปืนก่อนดีกว่า ถอดปลายปืน ว่าน้ำนิ่งหรือเปล่า เราเปิดเครื่องก่อนสิ เนี่ยเปิดเครื่อง เห็นไหม นะฮะคือเครื่องปกตินะฮะอาการนี่คือเครื่องปกติ แต่ไอหัวนี่น่าจะตันมากกว่านะหัวนี่นะ ลองดูฮะ จากลักษณะน่าจะน่าจะหัวตัน ลองลวดแย่ดูฮะ ต้องลวดแย่นะแย่เงี้ย แย่ตรงเนี้ยตรงจะมีรูเล็กๆข้างในตรงกลางเนี่ยฮะเนี่ย มันจะมีรูเล็กครับผม แล้วมาหมุนออกมารอบตรงสิ หมุนออกมาดูสิ แล้วก็ลวดแย่ดูฮะ เนี่ย จะมีรูตรงกลางเล็กๆฮะรูตรงกลางเนี่ย เราลวดแย่นะ ว่ามันตันหรือเปล่า มันเป็น เนี่ย แย่ฮะเนี่ยท่านโผล่อย่างนี้ได้ฮะเนี่ยคือเรา เราเอ่อล้างแล้วนะ เดี๋ยวเราจะฉีดใหม่ฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองใหม่ ว่ามันจะออกดีหรือเปล่า ว่าการจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ อ่าเราก็ล้างแล้วอ่ะคราวนี้ก็ฉีดต่อ เห็นไหมเนี่ยใช้ได้แล้ว ปัญหาคือพวก พวกตะกอนพวกอะไรเล็กๆนะฮะมันเข้าไปอยู่ข้างในนะ <coughs> มันจะมาตามท่อเงี้ยท่อ ท่อน้ำอะนะเดี๋ยววิ่งเข้าเครื่อง มันก็จะออกมาเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในปลายปืนนะฮะเป็นรูเล็กๆนิดเดียว ต้องมีลวดอันนึงฮะเอาไว้แหย่ถ้าเผื่อไม่ออกนะ แบบอย่างเงี้ยถ้าเรากดปลายปืนแล้ว มันกระตุกปึ๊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 กโดยที่เราพอพอไม่กดปุ๊บมันก็เครื่องกระดับลักษณะเนี้ยคือ เครื่องดีเครื่องสมบูรณ์ดีนะแต่น่าจะเป็นระบบเนี่ยมีอะไรอุดตันครับผม พอเราใช้ลวดไปแหย่ตรงตรงตรงกลางอะนะ แหย่เสร็จปุ๊บอะ มันทำงานได้แล้วก็แหย่แล้วมาทะลุฝั่งเนี้ยนะ แล้วมันทะลุได้เงี้ย แล้วก็เป่าดูสิว่ามันมีอะไรติดไหมถ้าไม่ติดก็คือ มันสะอาดแล้วครับผมโอเคก็ตามนี้ครับผม